ลองจินตนาการว่า ถ้าดวงจันทร์หายไปจากท้องฟ้าในคืนหนึ่ง คลื่นทะเลที่เคยซัดสาดเป็นจังหวะอาจเงียบลง ฤดูกาลอาจแปรปรวนยิ่งกว่าที่เราเคยเจอ และพยากรณ์อากาศอาจกลายเป็นแค่การเดาแบบลุ้นดวง หลายคนรู้ว่าดวงจันทร์เกี่ยวข้องกับน้ำขึ้นน้ำลง แต่รู้ไหมครับว่า แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ยังส่งผลต่ออากาศของโลกเราด้วย ไม่ใช่พายุจากอวกาศ ไม่ใช่แสงจันทร์ที่ส่องลงมา แต่เป็นแรงที่มองไม่เห็น ที่ค่อยๆ กระตุกสมดุลของชั้นบรรยากาศโลก และอาจมีบทบาทมากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคิดไว้เสียอีก วันนี้เราจะมาชวนคุณมองดวงจันทร์แบบใหม่ ในฐานะผู้ควบคุมจังหวะของอากาศที่เราเผชิญอยู่ทุกวัน เริ่มจากสิ่งที่เรารู้กันดี แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์คือสาเหตุหลักของน้ำขึ้นน้ำลง มันดึงน้ำทะเลให้โป่งขึ้นในด้านที่หันเข้าหาดวงจันทร์ และแม้แต่ด้านตรงข้ามก็โป่งขึ้นเช่นกัน เพราะแรงเฉื่อย คลื่นเหล่านี้เกิดตามจังหวะของการหมุนรอบโลกของดวงจันทร์ และเปลี่ยนไปทุกวันตามตำแหน่งบนท้องฟ้า แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าคือ แล้วแรงโน้มถ่วงนี้หยุดอยู่แค่น้ำทะเลจริงหรือ ความจริงคือไม่เลยครับ แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ยังส่งผลต่อชั้นบรรยากาศด้วย เพราะแม้อากาศจะเบากว่าน้ำมาก แต่มันก็ยังมีมวล และแรงโน้มถ่วงก็ดึงดูดมันได้เช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์สามารถทำให้ชั้นบรรยากาศเกิดปรากฏการณ์คล้ายคลื่น เรียกว่า atmospheric tides หรือคลื่นไทเดลในชั้นบรรยากาศ ซึ่งคลื่นเหล่านี้อาจส่งผลต่อความกดอากาศในบางพื้นที่ และเมื่อความกดอากาศเปลี่ยน ก็มีโอกาสที่รูปแบบของลม ฝน หรือแม้แต่อุณหภูมิจะเปลี่ยนตามไปด้วย มีงานวิจัยที่น่าสนใจในปี สองพันสิบหก จาก University of Washington ที่แสดงให้เห็นว่า ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง ความกดอากาศใกล้ผิวโลกมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเล็กน้อย และอาจทำให้มีฝนน้อยลงในบางพื้นที่ แน่นอนครับ ผลกระทบพวกนี้ไม่ถึงขั้นทำให้เกิดพายุระดับเฮอริเคน แต่เหมือนกับมือเบาๆ ที่คอยเขี่ยให้ชั้นบรรยากาศเคลื่อนไหว พอจับคู่กับแรงอื่นๆ เช่น พลังงานจากดวงอาทิตย์ หรือการไหลเวียนของมหาสมุทร ผลรวมนี้อาจกลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนระบบสภาพอากาศโลกทั้งระบบได้ อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือฤทธิ์ของดวงจันทร์ต่อพายุไซโคลน มีบางทฤษฎีเสนอว่า หากช่วงที่เกิดพายุไซโคลน ตรงกับช่วงน้ำขึ้นสูงสุด หรือช่วงที่ดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากที่สุด เพริจี ความรุนแรงของพายุอาจเพิ่มขึ้น เพราะแรงเสริมจากคลื่นไทเดล แม้ยังต้องการหลักฐานมากขึ้น แต่ก็เริ่มมีนักวิทยาศาสตร์ หันมาศึกษาประเด็นนี้กันมากขึ้น สิ่งที่น่าคิดก็คือ หากแรงโน้มถ่วงเล็กๆ ที่มองไม่เห็นของดวงจันทร์ ยังสามารถขยับอากาศรอบโลกได้ แล้วเรายังเหลืออะไรที่ไม่รู้เกี่ยวกับมันอีกบ้าง และที่สำคัญครับ ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ มันค่อยๆ ถอยห่างจากโลกทุกปี นั่นแปลว่า แรงโน้มถ่วงของมันจะค่อยๆ ลดลงในระยะยาว ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบน้ำขึ้นน้ำลง การหมุนของโลก และบางทีอาจรวมถึงสภาพอากาศโลกในอนาคตด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่คุณมองขึ้นไปเห็นพระจันทร์เต็มดวง ลองคิดดูครับว่า แทนที่จะเป็นแค่ความงามบนท้องฟ้า มันคือกลไกขนาดยักษ์ที่มองไม่เห็นกำลังทำงานเงียบๆทุกวัน ผลัก ลาก ดึง ทั้งน้ำทะเล ทั้งอากาศ ทั้งสภาพแวดล้อม และบางทีอารมณ์ของคุณในวันฝนตก อาจไม่ได้มาจากกาแฟหกหรือรถติด แต่มาจากการกระเพื่อมเบาๆของดวงจันทร์ก็ได้นะครับ อี พี หน้ายังมีอะไรให้คุณทึ่งเกี่ยวกับจักรวาลอีกเยอะ กดติดตามช่องจักรวาลใกล้ตัว by แบงค์เอาไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า